สวัสดีค่ะ เตือนภัยฝนฟ้าอากาศวันที่ 6-12 กรกฎาคม 2564 พยากรณ์อากาศอีก 7 วันข้างหน้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลายพื้นที่ก็มีอากาศร้อนในช่วงกลางวันที่ผ่านมานะคะ ในส่วนของเมื่อวาน ร้อนถึงร้อนจัดกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งช่วงค่ำก็มีฝนตกเป็นบางพื้นที่ แต่ยังบางเบาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตดูฝนฟ้าอากาศสภาพอากาศในช่วงวันที่ 6-12 กรกฎาคมค่ะ ว่าจะมีฝนตกในพื้นที่ใดบ้างนะคะ หรือสภาพอากาศเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ ในช่วงวันที่ 6-7 กรกฎาคม ร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ มีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกีย และเวียดนามตอนบน ส่วนในช่วงของวันที่ 7-8 กรกฎาคม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในช่วงของวันที่ 8-11 กรกฎาคม ร่องมรสุมได้เคลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศเตือนให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และลมกระโชกแรงด้วยค่ะ เรามาดูสภาพอากาศกันต่อค่ะ ทางด้านภาคเหนือ ในวันที่ 6 กรกฎาคม 64 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20% ของพื้นที่ค่ะ ในส่วนช่วงวันที่ 7-11 กรกฎาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนัก และมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ 6-9 กรกฎาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่ง วันที่ 10-11 กรกฎาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30% ของพื้นที่ ฝนจะลดลงในช่วงของวันที่ 10 และ 11 ค่ะ ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางด้านภาคกลางในวันที่ 6-7 กรกฎาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ในส่วนของวันที่ 8-11 จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ทางภาคตะวันออกในช่วงวันที่ 6-7 กรกฎาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ในช่วงวันที่ 8 ถึง 11 กรกฎาคม จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงวันที่ 6 ถึง 7 กรกฎาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40% ของพื้นที่ ในส่วนของวันที่ 8 ถึง 11 กรกฎาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงวันที่ 6 ถึง 7 กรกฎาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันที่ 8 ถึง 11 กรกฎาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ถึง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงวันที่ 6 ถึง 8 กรกฎาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ในส่วนของวันที่ 9 ถึง 10 กรกฎาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับพื้นที่ที่ท่านอาศัยอยู่มีฝนตกมากน้อยเพียงไร หรือสภาพอากาศในช่วงนั้นเป็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอ เพื่อแจ้งข่าวบอกกล่าวกับพี่น้องภาคอื่นๆด้วยนะคะ โปรดติดตามวิดีโอถัดไป เพื่ออัปเดตพยากรณ์อากาศ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ